เพราะว่าร้านชาวแม่องค์อะไรเพิ่นก็มาแต่ทางไก่พุ้นนั่นก้อยชาวลาวนะ
สบายดี
เออ อันนี้นะอันอันยังก็สื่อมะเอามาตัวนั้นนะสิเขาไปอันเธอลูกเคยนี่สิเขาไปตามตามสองลูกเคยทักทายสบายดีสาวนุชคนสวยแม่องค์จ้าโดยทักทายสบายดีเด้อสาวนุชอันบันนี้สาวลาวพัดทินนี่แหละยังบ่ทันได้อันเขาไปเบิ่งเอาสาวลาวพัดทินเขาไปก่อน
เด้ ลาลาพัดทิน
อันแม่ละห้าบานเจ้ามื้อนี้นะเฮ็ดได้ก็บ่เห็นแม่ห้าบานเจ้าแม่โทรไปเยอะลูกขึ้นไหลหั่นแหละลูกเอ้ย
Guys, join the live.
อันเดลานสาวกะ โอ้เซงกันเอาเซงลงก่อนอันเด
แล้ว โทรมาเห็นจะเฮาแฮมหนังได้บ่
ผ้าบานเพิ่นเด้อลูกเด้อผ้าบานเพิ่นเด้อ อันนี้สาวอันสาว
ฟังแล้วก็ลาพัดทิน
สาวสาวลาวพัดทินอันนี้ก็สาวลาวพัดทินกับผ้าบานเพิ่นเด้อลูกเด้อ เออฮะเดเพิ่นกัน <laughs> ฮะเดสาวลาวพัดทินกันเนาะเจ้าของเพิ่นอันนี้ไหลยวน อันบานนั่น ลานสาวอันนี้น่ะแม่องค์อัน <laughs> ออกมาจากคุณคุณตาคุณยายเนาะแล้วมาเป็นมากินเขาน้ำเพิ่นลูกแล้วแม่ละไหลอยู่เหินเพิ่นเลยเด้อดูเด้อเด้อลูกเคยเด้อคุณน้าคุณน้าทักทายสบายดีเด้อทักทายสบายดีเนาะอันมานั่งแม่มานั่งแม่มานั่งหลงแม่หลงแค่แม่อ่านคอมเมนต์บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อลูเด้อแม่ก็กำลังเคนนี่นะเคนเคนเข้าไปนี่นะ อย่าลืมเด้อลูเด้อเคนนะกันเมื่อแล้วแม่สิตามให้หมดเลยนะ อันเคนเด้ออันอันนั้นเธอเด้อฟ้าเด้อฟ้าบานเด้อบานบานลังใหม่ๆยังบ่มีลังคามุงมุงลังเลยทั้งกะกอบานใหม่ๆเลยได้ได้ว่าโดยสวัสดีค่ะแม่องค์โดยพี่ลาย อันนี้ แม่บ่พี่พี่แม่บ่แม่พี่แดงชาแนลเนาะทักทายสบายดีขอโทษขออภัยแม่กะตาแม่บ่เห็นหุ่งเนาะ ทักทายสบายดีเด้อขอมกขอบใจหลายๆเนาะคุณหนุ่มคนรอนี่ลานซาวหมีเขานุ่มเข้าใจว่าลานซาว <laughs> ซาวหมี <laughs> คุณหนุ่ม ขอมกขอบใจหลายๆเด้อคุณสาวนุชขอมกขอบใจผ้าบานนั่น สาวลาวพัดอันสาวลาวพัดทินแล้วก็สาวเพชรบ้านนาแล้วก็ก้อยสาวอันสาว สาวลาวเนาะ พระเด้อพระเด้อทุกคนเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆเนาะพี่แดงซาแนลกับสาวนุชสวัสดีทุกท่านเด้อจากคุณนาเนาะทุกคนคุณรัฐกะจะดูบ้าน <laughs> จะดูบ้าน
เป็นแม่บ้านเธอค่ะ
จะดูบ้านอะไรดูบ้านนั่นบ้านแม่นั่งไหลอยู่บ่หรือว่าที่เขาไปล่างบ้านเพิ่นคุณสบายสวัสดีครับจากคุณนาเนาะทุกคนเนาะ ทักทายสบายดีอยู่ดีมีแหงเมื่อทุกคนทุกคนเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆเนาะเพิ่นก็เฮ็ดบานมือหั่นแหละเพิ่นเฮ็ดบานมือแล้วก็เพิ่นว่าว่าคอเขาบาคอเขานำแด้เพิ่นเว้า
โอ้ยสงสาร สงสารท่านบ่แม่นที่
หั่นแหละ เพิ่นว่าคอเขานำเด้อว่ากะแม่กะโอเคบ่เป็นหยังเพราะว่าลานซาวเนาะ หั่นแหละทุกคนเอ่ย ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อขอบพระคุณอย่างมากมาย
นั่นแหละ
แบบนี้ แล้วก็พี่พี่แดงสวัสดีค่ะ
ถ่ายให้เราเนี่ย
ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ บอกมีกันห้อง อันสาวนุชสวัสดีค่ะนะอันซ่องจ้าโอเคโดยโดยขอมกขอบใจหลายๆเด้อเคนลังบานแล้วแม่ที่ตามให้หมดเลยเนาะเคนลังบานอันชามชาวนี่เนาะแม่กะสีเขาไปเนาะแม่กะสีเขาเขาไปอันอันอันนั้นโบกให้เลยเพราะว่าพิมพ์ภาษาไทยบอกเก่งฮะแหละเนี่ยได้ก็ข้อความกรุณาแบบประเคนจดหมายเฮยเด้อ ขอนบกับเนาะความมกขอบใจหลายๆเนาะผู้ใดเขาไปกะ เคนไว้ลังบานกับแม่สิตามกลับตามกลับแต่กัดข้อ คอผ้าบานลังน้อยๆอันน้อยนิดเนาะอันน้อยนิดอันที่ว่าบ่มีกระเบิงจักแผ่นเลยเนาะ ก็ขอขอมกขอบใจเด้อ แม่มนขึ้นมาเพื่อ เขาจะติดตามให้ฮะแหละ อัน
ขอบคุณค่ะ
แม่มนนะติดตามไปแล้วอยู่บ้านพี่หลายแม่มนนะแม่ห้าลูกบ่เห็นแล้วก็ไปเจอแม่มนนะแม่เฮยเอาเข้าติดตามมาแล้ว แม่มนนั่น แม่มนนะมนถ่าหันแม่นั้นแล้วลูกเคนจนมาอย่าลืมเด้อเด้อเพราะว่าใครเข้าติดตามกลับเนี่ยนะลูก อัน แม่แม่ อันสาวนุชพี่มน แม่บอกเข้าใจลูกเว้าเนาะ อัน มันบอบอแมนบอแมนเอาในใดซะลูก แม่บอกเข้าใจลูกเว้าลูกเว้าในใดลูกเว้าเพราะแม่ไม่แม่บอกเข้าใจลูกเว้าเลย โอ้ยแม่ก็ปึกแต่ปึกว่า เบิ่งแม่เฮ็ดไฮไลท์ก่อนเด้อ
จะเลยเอาน้ำห้อย